ไม่อยากไม่เมารถอันนี้
เออ
เออเหมือนเห็นรถหมออยู่นะรถคันสีดำ
ปะลงปะ
ไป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 
กระโดดลงได้ไหมเดี๋ยวต้องอุ้มมัน
ไม่ได้เจ็บขาน้องอุ้ม
ไงวะ
มามาเขาอุ้มให้ จูงไว้
เดี๋ยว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  อันนี้หนักมากเลยนะ โอ้โห คิดว่าฟูกี่โล
ห้าสามเกือบสามสิบอะสามสิบมั้ง มันผอมลงแล้วตอนลดหุ่นแค่นั้นไง
เอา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 ผู้ เออ โอ้เดี๋ยว เดิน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  ไอ้ผู้ มึงไม่ใช่หมาพิษบูนะจะมาเล่นแรงอะไรเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ยมันเดินสวนกัน นั่นหมอหรือเปล่าสีฟ้า
มานี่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 เดิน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 มานี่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 โอ้ยผู้ ผู้เดี๋ยว โอ้ยผู้โอ้ย มันจะไม่เข้าได้ไงนี่
ยังไงคุณหมอ
สวัสดีครับผม ว้า
ครับ ไปน้ำหนักก่อน ไอ้หนูขึ้นก่อนสิน้ำหนักก่อน ย้ายพูดขึ้นก่อน
เอาไอ้อย่างไปก่อนเลยไอ้ฟูไปก่อน อย่างก่อนมาค่ะไปมาค่ะ
ไม่กินก็กินตัวอื่น
นั่งลงนั่งลงนั่งนั่ง
ไม่นั่งหรอก เบื้องหลัง สามสิบสี่ ผู้หนักอะไรเนี่ย พูดมาลูกมา
ไอ้คุณไม่ใช่หนักกระดูกอันนี้หนักไขมัน
ย้ายขึ้นมาค่ะ ย้ายชั่งน้ำหนักก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาขึ้นโอ๊ย
ทำไมครับ อันนี้มาตรวจสี่สิบกว่า นะคะนี่ตัวนี้ค่ะมีอาการท้องเสียเหมือนท้องเสียไม่ท้องเสียค่ะอึเป็นเป็นน้ำแล้วก็เห็นมีอ้วกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ ตอนอึอ่ะสีเหมือน มันจะเป็นสีคล้ำแล้วก็ตอนเย็นเมื่อกี้เป็นออกสีชมพูไม่รู้มีเลือดปนหรือเปล่า
อ่า แข็งแรงดีไหมครับ
แข็งแรงปกติ
วัคซีนครบเนาะ
วัคซีนครบค่ะทำที่นี่วัคซีน
โอเคกี่ปีแล้วนะครับ
อันนี้ยังไม่ถึงปีค่ะประมาณสิบเอ็ดเดือน
แต่ แต่ว่าวัคซีนครบเนาะ แต่เขาดูร่าเริงอยู่นะ
ร่าเริงปกติค่ะแต่ว่ามีอาการแค่ว่าการขับถ่ายเขาไม่ปกติค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าพามาตรวจเอ่อ อีลำไส้อักเสบ
เดี๋ยวลองตรวจลองลองตรวจใช้ดูเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่กูเอ้ยกูเอ้ย
อย่างนี้ตรวจลำไส้อักเสบประมาณเท่าไหร่คะ
ชุดตรวจสามร้อยครับก็รอรอดูผลเลย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ตัวใจร้อนอย่างวะเนี่ย
จากมาหาตอนนั้นตอนนี้ตอนเมื่อก่อนพาตอนนี้มาหาตาเมื่อก่อน แต่ว่าไม่มีอาการซึมไม่มีอะไร แต่ว่าท้องเสียเราไม่ได้ท้องเสียเพราะว่าเขาขับถ่ายเป็นเวลาเช้ากับเย็นค่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นน้
ใช่แค่นั้นเพราะว่าในระหว่างวันไม่มีไม่มีแบบว่า
อืม
ขับถ่ายเพิ่มเติม
ำก็ยังหาคุณย่าก็มาซื้อบ่อยอยู่เนาะ
ค่ะรอบที่แล้วประมาณเดือนเดือนที่แล้วหรือเปล่านี่แหละที่มาซื้อ เหมือนแล้วเนี่ย
เลี้ยงแบบปล่อยเหรอคะหรือว่า
ในกรงค่ะแต่ว่าจะปล่อยช่วงเฉพาะเช้ากับเย็น แต่ว่าก็จะเป็นสนามหญ้า
แต่ถ้าเป็นจริงๆก็ไม่น่า ไม่น่าตาย
เพราะว่าวัคซีนก็ครบแล้วเนาะ
วัคซีนครบแล้วโตแล้วด้วย
สีเข้มเนาะ
ค่ะสีเข้ม
สีเข้มกับสีเข้มตัวไหนตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
อ่ะนั่งลง ตัวเมียทั้งสองค่ะ
เมียทั้งสองทำไมหน้าเหมือน
หน้าเหมือนตัวผู้เลย
แต่วัคซีนครบก็มีโอกาสเป็นได้นะครับแต่ว่าความรุนแรงของโรคก็จะน้อยลง
อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเหนื่อยเหนื่อยนั่งลงก่อน เก่งมาก เก่ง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  เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะหาแบบว่าเวลาปล่อยอย่างเงี้ยชอบหานู่นหานี่กิน
ถ้าเป็น ยา
อืม มันดูยังไงตัวเนี้ย
มันขึ้นเนาะ
ถ้าสมมติว่ามันขึ้นมันจะขึ้นตรงตัวที ค่ะ
ขึ้นตัวทีอ๋อ
ใช่ เหมือนอารมณ์เดียวกันเหมือนชุดตรวจทั่วไปเลยค่ะตรวจโควิดตรวจท้องตรวจอะไรที่ใช้ชุดตรวจแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยถ้าสมมติว่าขึ้นกลาง
ค่ะ เนี่ยต้องให้ดึง ดึงกระชากขันดูสิ
เดี๋ยว
ปูออกไปก่อน มา ขึ้น ขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
มันไม่ขึ้น
อ่ะ
ให้มันมันยืนอยู่แบบนั่งนิ่งๆอะไร ได้ไหม
นั่งเฉยๆเองลูก นั่งเฉยๆเองค่ะ นั่งเฉย
สี่สิบ
ต้องอยู่ในช่วง มีเช้าเย็นครับ
ๆมาลงมาสิเนี่ยพอให้นั่งแล้วก็ไม่อยากลง
อ่ะ
เนี่ยต้องถ่ายเสยขึ้นเนี่ยถ่ายเสยขึ้นถ่ายเสยขึ้น สมองมันจะใหญ่อันนี้มันเล็กเห็นไหม
อืมดีมันเล็กนี้ดี
สมอง
เป็นแบบนี้
อ๋อ
เอาละกู
ยี่สิบโล
เนาะใช่ไหมคะที่เมละยี่ร้อยยี่สิบ
เอา เอาละกูเจ็บแน่เลย
ใช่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 ค่ะ
นึกว่าเป็นแต่ยี่สิบ เพราะว่าถ้าถ้าตัวนั้นมันจะไม่ถึงน้ำหนักเขา
นี่นี่ดูมันมึนจะตายดูมันนั่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลยดูสิ โอ้ยน้องบีเกิล น้องบีเกิลก็ทำอะไรเลย
เอาว่ายัง
โอ้ยนี่ไงอ้าว
โอ๊ย
มาทำวัคซีนเหรอ
แม่
อันนี้เอามาหาหมอพอดีว่าเหมือนอันมาเช็คท้องท้องเสีย ตัวหนึ่ง
อะไรกลัวเหรอเขาใหญ่กว่านะ
เอา อย่า
น่ะ ตัวจับเชือกสั้นจับเชือกสั้น
เฮ้ยสีนี้สวยจัง
พี่ฟูนั่งลงฟูนั่งลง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 ลูก
ตัวตัวเราปล่อยขุนแผนดิ
อ้าวนี่เลี้ยงไว้หมดเลยเหรอ
เอ๊ะอย่า
นึกว่าขายไม่ได้ขายเหรอ ตายไป
อย่า
สี่ตัว ได้กี่ตัวเจ็ดตัว
อย่า
ป้าดคือลายแท้ โดดโดด รู้จักกัดเขา อ่ะดมดมดมน้องก่อนดมน้องก่อนลูก อ๋อดมน้องดมน้อง
ตัวเอาไอ้ขุนแผนไอ้นั่นที่ไม่กลัวใครนะ อุ้ยตายตายตายไม่เคยเห็นตัวใหญ่ เอาแผนไม่กลัวใครเอา
อ่ะไปดมอ่ะอ่ะอ่ะปล่อยไปก็ได้ปล่อยปล่อยไปก็ได้ไม่กัดหรอก
เอา เอาไม่กลัวใครเอาเอาไม่กลัวไม่ใช่เหรอเอา
อันนี้ก็เห่าแต่เสียงใหญ่เฉยไม่ไม่เคยจะกัดใครหรอกอันนี้นะไม่กัดเขาโดนแต่เขากัด
สีสวยมากเลย
อ่ะตัวจับเขาจ่ายตังค์ตอนนั้นเลย
สีอะไร
จะได้
ยา ยาเริ่มตีตอนเย็นนะคะหนึ่งเม็ดเช้าเย็น
เฮ้ยสีนี้สวยโอ้
หนึ่ง
ใช่ใช่แค่
โห
ให้กิน
ยา
โอ้
พรุ่งนี้ตอนเย็น
งับทั้งแขนเลยเหรอโอ้ย
ใช่ ใช่แค่
สะออนสี
ตัวหมอ
เสียงดีเลย
เสียงดีแท้
ดีแท้ต้องเจ็ดตัว ขายไปตัวเท่าไหร่อ่ะ โอ้ ขายไปกี่ตัวนะ
โอ้โห
หลักเลย
ไม่ดู ไม่ดูมีหรอ
ตายตายตาย หกร้อยหกสิบ
เฮ้ย
ยาเนี่ยสกินนิดนึงว่า
เอาเขาอยากเล่นด้วยเอาอ่ะอ่ะ
หัวมันจะกลัว
อ่ะเขาอยากเล่นด้วยอ่ะ น่าเห็นไหมเขาไม่ทำอะไรเขาตัวใหญ่แต่เขาใจดีนะ
เห็นไหมอยาก
โอ้ยลูกสาวลูกสาวกลัวโอ้ยกลัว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 
อย่า